นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมพุทธายะพระพุทธไตรัตนยานมณีโนภราสีสหัสสุทันมา พุทโธธโมสังโฆยะาขุณโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังคบูชาอคีทานังวรังคันธงสีวรีจะมหาเถระงอหังวันทามิทูรโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมะสังคบปูเชมิ อิมินาสการณนะพุทธังอภิปูชยามัอิมินาสการณนะธรรมังอภิปูชยามัอิมินาสการณนะสังฆังอภิปูชยามักอรหังสัมมาสัมพุทโธพะควาพุทธังภพัควนตังอภิวาเทมิสวากขาโตพะควตาธรรมโมธรรมังนมสามิ สุปฏิปันโนพระควะโตสาวะกะสังโสังคังนะมาริมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณะทายาติสละเนนะสหาปัญจศิรานิยาจามาทูตียังปีมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณะทายาติสละเนนะสหาปัญจศิรานิยาจามา ตาติยมปีมยังพันเตวิสุงวิสุงราคณาทายาติสระเนนสหปัญจชิรานิยจามาพุทธังสระนางคาชามีธรรมังสละนางคาชามีสังฆังสระนางคาชามีทูติยมปิพุทธังสระนางคาชามี ทูติยมพิธรรมังสัลนงคาชามิทูติยมพิสังฆังสัลนงคาชามิตาติยมพิพุทธังสัลนงคาชามิตาติยมพิธรรมังสัลนงคาชามิตาติยมพิสังฆังสัลนงคาชามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิภอาทนาธานาเวรมณีสิกขาปัทังสมาธิยมิภกาเมสุนิชชาจาราเวรมณีสิกขาปัทังสมาธิยมิภมสุสาวาธาเวรมณีสิกขาปัทังสมาธิยมิภ สุราเมรยามชาปมาทฐานาเวรมณีสุคาประทางสัมมาทิยามิอิติปิโสภควาอารหังสัมมาสัมพุทโววิชาจารณสัมปันโนสุขตโรกาวิทูอนุตารโรปุริสธรธมสารทิ สัทธาเทวมนุษย์สาดังพุทโธพระควาติสวากขาโตพระควตาธรมโอชันทีติโกะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญหิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิต สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทิธรรมจตารีปุริสยุคานิอัตตาปุริสบุคาราเอชาภะขาวโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทาทิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตรังปุญญาเขตตรโลกกาสาติภาว สมพินิมิตาสาวันตะขีเมธาราังทจิตะโครสเสนมารัคธานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนิโตตันเตชัสาปวตุเตชยมังขาญี มาราติเรกัมพิยุธิตะสาภราติงโครามปนาละวกะมะธรรมธทาตทยาคัดขันติสุทันตวิทินาชิตาวามุนินโตตันเตชิสาภาวตุเตชิยมังคารานิณาา พิริงคาชวราังอติมาตภูตังท้าวคิจาก,กัมมศนีวะสุธาลุนันตังเมตตังพูเสกวิธินาชิตวามุนินโกตันเตชะสาภพวัตุเตชิยมังขารานิอุคิตัขาดรมติหาชัสุธาลุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทถังปุริมาราวันต์อิธิพิสังขาตามโนชิตาวามุนินโตตัตนเตชตสาเราะวะตุเตชิยมังขารานิกกาตาวานากาจมุทรังอิวะคาพินิยาจินใจทูตทวจนะเชยกายามาเช ตันเตนโซมวิธินาจิตวามุนิทุตันเตชะสาภพาวะตุเตชิยมังขารานิสัจจังวิหายมติสัจ,จกวาทะเกตุวาทาพิโรปิตามนังอติอันทัพุตังปัญญาปฏิปัชริโตจิตวามุนิทุ ตันเตจุสาเาวัตุเตชิยมังคารานินันโทปนันทะพุชขังวิบุตังไม่ขิปุเตนะเถระพุชเคนทะมาปยันตุอิทุปเทสวิธินาชิตวามุนิโขตันเตจุสาเาวัตุเตชิยมังคารานิ ทุกขาหิท th ิ ā ā ่ที่ผเชเคนะสุธาทะหาทะกพามางวิสุทธิจุติมมตทิ่กาพิทานางยานาคะเทนวิทินาชิตวามุนินทตันเตจุสาภาวะตุเตชิยมังคารานิเอตาปิภูทชิยมังคาราอาทคาทายวาจโน ทินาทิเนสละเตมตันทิฮิตวานาเนกาวิวิธานิจุปาทวานิโมขังสุขอัอธทิขเมยนโรสปัญโยมาหากาลุนิโกนาโทหิตายสาพปานินังปุเรตวาปารมีสาพาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนซาเจวเชนโหตุเตชิยมังคารังชยันโตโพธิยามูเลสักขยานางนานทิวาธโนเอวังตวะวิชโยโหหิเชยาสุชิยมังคารเออปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคารเรอภิเสกเก ตาพระพุทธานางอาคาปโตปโมทติสุนาักาตาังสุมังาราังสุปปาพาตังสุทธิตังสุขนานสมุตโตจารย์ทังพังม,มจาริสศปาทาคีนางกายกรรมังวาจากรรมังปาทาคีนางปาทาคีนางมนกรรมมังปนปิธีเตปทาคีนา ปัททะคีนามิกตวานนรพันตัดเทปัททะคีเนภวตุสาพมังคารังราคาตุสาปะเทวตาสาภาภทธานุภาเวนะสัทธาโสตีพวันตุเตภวตุสาพมังคารังราคาตุสาปะเทวตาสาภาธรรมานุภาเวนะ สัทธาโสธีพระวันตุเตพระวัตุสาพ,พมังค์คารังราคังตุสาปเทวตาสาพ,พาสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทีพระวันตุเตภาน,นาทรงฟ้าโมทรงนิพุทธทรงศินทาทรงสมุตย์ทรงอากาศพุทธังแควค้าธรรมังแควคาสังฆังแควค้าสตรูภัยพานิน่าสันติ นาการกุกุสันโธสิโรมชเชโมคาโรโกนะคามโนนานาจิเตพุธะกาโรกาสโปพุโธจัตเวเนเตทากาโรสีสะกยยมุนีโคตโมยกันเนยกาโรอริยมเมตไยโยชิวหาจิเตปจักพุุธานะหามิังภุฑะบูชามหาเตชาวันโตธรรมาบูชามหาปัญโย สังฆผู้ชามหาโพควะหัวระหังพุทโธจิติโสภควานังมะมีหังปัญจมาเลชิโนนาโถปโตสัมโพธิมุตตมังจะุสจจังปะกาเสติธรรมาจักกลางปวัสยีเอเตนะศาสจวเชนะโหตุเมชิยัมังฆรังพุทธังธรรมังสังฆังจาติกันตังมรณะการปานาติการสารพันกันกัน พุทธังอระหังจางังภาเวสัมปติชามิเมสัม,มุขาสัพพาหะละติเตสัมมามุขายะาละนางอารหังกุสลาธรรมามชุตโธท,ทุชนโสนะโมกุทายาปุตตกาโมระเภปุตตังธนกาโมระเภทนางอัิกายเยกายายายาเทวนางเปรียตังสุตวา อิติปิโสภะควายามะราชาโนทาเวสุวนโนมรดังสุขังอราหังสุขโตนะโมพุทธายะชยาชนากตาพุทธาเชตวามรังสวาหานังจตุสจายสังังและสังเยปิวินสุนราสภาตัานหังกราทยพุทธาอัตมีสตินายกาสัพเพมิตมาม สเกเตมิชลาสีเสวิโตไมหังพุทโธธรมโมเทวิโรจนเนสังโคบริโตไมหังอุเลสะภัคุณาการโอฮาทะเยเมอนุรุโธสาลีพุทโตจทักขิเนโกทันโยปิติพางคสมิโมคราโนจวามเกตทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอนันทะลาหูโลกาสโคจมหานาโมภาสุวามสุตเก เกชันเตปิฏิภาคจฉิงสุริยปพังตโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุเขาวกุมารกกาชโปเทโรมเหสีจิตวาจโกโสไมหังวัฒนนิจจปฏิฐานสิกุณาตโรปุโนังคุลิมาโลเจาุปาลีนันทศิวลีเทราปัญจอิเมชาตานราเตติรกามมะ เซสาชิติมหาเทรวิชิตาชินสาวกาเอเตชิติมหาเทรชิตตชตะวันโชตชินรสาสลันตาสีและเตเชนังขังมังคสุชาติตาลาตนาภุรตอาสิตัิทีเนเมตสุตตกันท้าชังคังมจตัอาชีวามีภุริมาลร,รังคันท้าโมราบริตันจะอาตานาเทีสุตตกัง อาเกสชะธนังอาชิเสสาปาการสังกิตาชินาานาวรสัิตาชะตาปการังกตาวาตาปิตาที่สัญชาตาพาหิลชุบจักวาอาเซสาวินยเนตัวนันตะชินเตยศึกษาวาสโตเมสกิเจนะสัาสัมพุทธาปัญเลชินาปัญชลังมัญชันีวิหารันตังไวหิตาเร สัทธาเวณตุมังสะเพรเดมหาบุริสาสภาอิเจวะมโตสุขุโตสุลโคชินานุภาเวนะชิตุปทโวธรรมานุภาเวนะชิตายสังโคสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาริโตจารามิชินาปัญเลเดนะอานา ม้าม้าอ้ม้าอูม้านาอ้านาอ้ม้าอ้าอูอูนาอูม้าอ่ะอ่ะอีกที่มาม้ามีมามูดพูนมามีมาม้าม้าเนีม้าพักะยัสษานุภาวโตยักขาเนวะทาเสติพิมฉนังยัำหิเจวานุชนโตลาตินทิวามตะันทิโตสุขังสุปฏิสุโตตัปปะฟังกิจินะปาศติเอวามาทิพุนุเปตังปริกันตังพนามาเห็น กาลนิยมาทกุศเลนยันตังสารตังปะทาังอภิสเมจะสาโกชูจะสูชูจะสูจงจะสามุทวนติมาในสารตูสโกจะสุภโรจะอาปกิจโจจจสารละหุกอุตติสารติทิโยจะนิปโกจะอาปะคาโเล ตัวนนุคิโตนาจากคูนทังสมาจเรกินจีเนวินยูเปรเรอปาะวะเธอยูสุขิโนวาเคมิโนโหตุสาเพสาตาพวันตุสุขิตาตาัเยเกจิปานะผูตาทิตาสาวาทาวาราวานาวเสสาทีคาวาเย าราสก,กาอนุกัตุราทินทาวเยจาทินทาเยเยจะทุเลวสัเทียววิทุเลผูตาวสัมภเวสีวาสาเพสาตาพวันตุสุขิตาตานาปโรปรังนิโกเพขนาติมันเยจักาจจินัก กินใจพยาโรสนาปฏติจสัญญาณ์นิยมานยาสักุคขามิเยมาตายธานยังปูตังอายสาเอกปูตตมนุระเความปิสาปุเตสุมาเสัมภาวะเยะอปริมานังเวตันจะสมพโลกสมิก มานาสัมภเวยาปริมาณาอุทังอโชจติวิญจาสัมภังะอเวรังอสัปตะตินทังจรังนิสินโนวาสยายโนวะยาวตาสวิขตามิโตเอตังสติอธทิตเตยพัะเมตังวิหาร ขมาอุทิ้งทิงจานุปครามมสีระหัสชาเนนสามปันโนกาเมสุยเนยะเทตะในชาตุขาเสชยยางกุนเรติภูธุทธเแมตังจิตตังมะมะพุททาพุทธานุภาเวนะธรรมเแมตังจิตตังมะมะธรรมะธรรมานุภาเวนะ สังฆาเมตสังจิตตังมามาสังฆาสังฆาลุภาเวนะกายกรรมมังวจีกรรมมามโดกรรมมังสานิจกรรมังอาสานิจกรรมมังขมันตุเมโอโหสิกรรมมังภาวะตุเมกรรมใดไดก็ตามที่ข้าพเจ้าได้เคยร่วงเกินทั้งโดยกายวาจาใจ ต่อพระพุทธประธรรมพระสงฆ์มารยาบิดาผู้มีพระคุณสรพสัสว์ทั้งหลายตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้เบียนเบียนท่านในทุกภพชาจนถึงปัจจุบันข้าพเจ้าขออุทิศกรรมในกรรมนั้นทั้งปวงคอยถุอทุกท่านตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายได้โปรดรับรู้และยกโทษให้เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลยแม้แต่กรรมใดๆที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าในทุกพบาชิจนถึงปัจจุบันข้าพเจ้าขอโหสิกรรมให้ทุกท่านหนัึงซึ้นยกถวายพระพุทธเจ้าและแผ่ทานขอจงนุอใจให้เขาเหล่านั้นกลับมีเมตตาจิตคิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้าเพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไปข้าพเจ้าขอถอนคำสัญญาคำสาบานคำอธิษฐาน ที่ผูกมาตัวเองแล้วืูนขอให้ตางฝ่ายตามมิสลา,า,าจากสัญญาทั้งปวงหากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้าไม่ว่าชาติใดภพใดก็ตามข้าพเจ้ายินดีโอหชิกรรมให้ขอถอนความมาฆ่าความพยายายและคำสาปแช่งในทุกชาติทุกภพขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปงชนของเจ้ากรรมนายเวททั้งหมดทั้งสิ้น ด้วยอาน,นิสงส์แห่งอภัยทานนี้ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมตังครอบครัวตลอดจนวงสามคณะญาติผู้กิกายและคุณเพื่อและบริวารของข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจมีความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมคิดปฏิบัติแต่สิ่งอันดีสิ่งอันชอบความทุกข์ใหญ่ได้ใกล้ความเจ็บไข้อาได้มีขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัยทุกทั้งหลายจงเสมสินหายไป ปาณาสิงใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วขอให้สิ่งนั้นจงพานสำเร็จจงพานสำเร็จจงพานสำเร็จเชิญอีมานิปัญจสิคาปัทานิสัมมาทิยามิอีมานิปัญจสิขาปัทานิสัมมาทิยามิอีมานิปัญจสิคาปัทานิสัมมาทิยามิข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพ,พระมมพุทธรัตพโะสังโฆเป็นที่พึ่งคลึกข,ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธรรมโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งยกรดึงของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธรรมโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งยกรดของข้าพเจ้าอาหารสุติโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขอาหารนิทุโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปาศจากทุก์ อาหางอเวโรโหมิคอยข้าพเจ้าจงปราศจากเวอาหังอพิยาปโชโหมิคอยข้าพเจ้าจงปราศจากความลำบาอาหังอณิโคโหมิขอยข้าพเจ้าจงปราศจากาอาุอปสรรคสุขียาตานวิหารามิจงรักษาต,ตนให้มีความสุขตลอดกาลระรัเชิญ อีมีนาปุญญกรรมเมนะด้วยกุศลผลบุญแห่งข้าพเจ้าได้สร้างธรรมทานและสวดบนภาวนาวิปภาชนะกรรมฐานตลอดจนบุญกุศลใดๆทั้งหมดที่ข้าพเจ้าได้สร้างสะสมมาทุกพบทราบถึงปัจจุบันข้าพเจ้าขอน้อมถวายบุญความดีนี้แด่พระพุทธเจ้าพระรหันสาวกภรรยาบุคุและบรพุิสัตว์ทุกพระองค์เพื่อให้เกิดเป็นมหาบุญมหากุศลมหาบารมี อดนุลคำโชคุนบิดามาดาโอ<ด>าจารผู้มีพระคุณทุกท่านในทุกภพชาตะละอดทั้งเพื่อนบริวารสัพพะสัพสพะวิญาทั้งหมดสัพพเจ้ากรรมในเวรทั้งหลายให้หลุดพ้นจากทุกประสบแต่ความสุขยิ่งขึ้นไปและเขาที่มหาบุญมหากุศลมหาารมีนี้ไปให้ทุกลูกทุกนามทั้งนี้สิบชั้นรหมโลหกหกชั้นเทวโลกม,ลลมารโลกอมโลกบมลุสี มีนรกเปรตจุลกายสัตว์ระชาและในหมือนโลกอาระท์กามเสแสงจักรวาลพิ่ผทุกมิติเวลาทั้งที่เป็นมนุษย์อามนุษย์ลูกวิญญาณอนุวิญญาณและสารประสารทั้งหลายทั้งที่เป็นมิตรและศัตรูผู้มีพระคุณทั้งหมดทั้งสิ้นตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าขอให้ทุกลกทุกนามจบเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอย่าได้เป็นเวรซึ่งกันและกันเลยขอให้มีแต่ความเม่ตายและนิรันตร์ต่อกัน ขอให้ทุกผู้ทุกนามทุกสรรพสิ่งจงร,ร่วมมนุโมทนาในกระแชแห่งบุญน,นี้และคุณได้รับประโยชน์ความสุขเช่นเดียวกันกับที่ข้าพเจ้าจะถึงได้รับด้วยเชินด้วยอำนาจมหาบุญมหากุศลมหาบรารมีนี้จงเป็นพระปัจจัยนิสัยน้ำส่งให้ข้าพเจ้ามีสติรู้ตัวมีปัญญารูคิดมีปณิธานไหวพิบเชยดแหลมว่องไวพบความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม พบความสุขความสำเร็จทั้งการงานการเงินครอบครัวความรักพลศึกษาและเวรกรรมทั้งปวงโมทนาสาธุโมทนาสาธุโมทนาสาสุ